ทีม New Gen ของแท้เลยนะคะ มาร่วมออกกำลังกายของเราเชิญประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญที่อยู่บริเวณด้านข้างนะคะ ร่วมออกกำลังกายกับเราได้เลยนะคะ โดยการเต้นแอโรบิกค่ะ อ่ะมือมาค่ะสวยงามมากค่ะสองพฤศจิกาอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันเวลา ห้านาฬิกาค่ะ
เอาละฮะเก้าสิบนะฮะตอนนี้เก้าสิบ อ่ะอย่าเหยียบตีนกันนะอย่าเหยียบตีน อ่ะ
แถวแล้วนะ อยากไปครับอยากไปกลับมาที่เดิม เริ่มแตกแถวแล้ว อยากไปกลับมาที่เดิม บอกแล้วว่าให้เอาท่าเอวท่าเอวนี่แม่ ยกซ้ายยกขวาอยู่เนี่ย เท้าเท้า เออนั่นแหละเออ เฮ้ย อยากได้ท่าเอวเหรอครับ อ่ะท่าเอวฮะท่าเอว ท่านพ่อเมืองขอมา นั่นนั่นละนี่ละท่านี่ละ เอา เออ นั่นท่านประหลัดอาวุโสงามเลยบ่นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่ เอวเป็นเอวเห็นบ่ล่ะเห็นบ่ นั่น ยอดจริงๆ
โอ้โหแบบนี้แหละได้เหงื่อได้เหงื่อท่านได้เหงื่อเฮ้ย
สามสองหนึ่งเก้าชิด เก้าชิดนะครับ
อ้าวเก้าชิ้นจากเก้าชิ้นมือมือค่ะท่าน สุดยอดจริงๆพี่ปั๊มพี่ปั๊ม ดูท่านทำถูกทำตามท่านเลยเฮ้ยเออนั่นแหละพี่ปั๊มถูกต้องแล้ว เฮ้ย
สองรอบเลยนะครับ
เอาพี่สุเรศมาตรงนี้เลยพี่สุเรศ ผู้นำของเรา
มาชิด ย่ำย่ำย่ำ
อ่ะย่ำจ้ะย่ำเท้า ไหวไหมอสมไหวไหม เอาอีกห้าเพลง
สาม สองเก้าไป
อ่ะเดี๋ยวขอเช็คตำบลไหนมามากมาน้อยนะจ๊ะ อ้าวตำบลสี่ขอเสียงหน่อย ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอดูตำบลนี้นะตำบลตะกอง ขึ้นลอยก็ตำบลสีเข้าแน่อยู่
หมุน
เอ้าหมุนจะท่านหมุนหมุนเออนั่นแหละเออ
เที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวสุดท้าย ห้า สี่ สาม สอง
ดูพอแล้วหมุนนะ
หมุน
หมุนพอโลดหน้าโลดหน้าโลดแน่สามจังหวะคุณพอเฮาโอ้ยสุดยอดดี สุดยอดมาก
มาเช่ ลองเปลี่ยนข้างสี่สามสองหนึ่งเก้าถอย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 
โอ้
ไป
สุดยอด
ไป
ท่านสาสุขแล้วถอยถอยอ่านั่นแหละอ่านั่นแหละถูกต้อง โอ้ยชอบหลาย มะนาวมาข้างหน้าเลยสู้ๆมะนาวบริหารส่งเข้าประกวดเอวไปเอวมะนาวเอ้ย เอ้ยเออนั่นแหละเออผู้นำคนต่อไปเอ้ย มะนาวนี่หัวหน้าตุ้มส่งเข้าประกวดนะฮะ รอบหน้าหัวหน้าตุ้มขึ้นมาคู่กับมะนาวทันที
เตรียมพร้อมครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม เพราะว่ามันยังไม่หมดเวลาเลยครับ เราต้องไปต่อครับ V step นะครับ สี่ สาม สอง V step ครับหนึ่งไปเออ ไป วิ่ง เก้าเก้าถอยถอยเก้าเก้าถอยถอยเก้าเก้า เราเริ่มที่ขาขวา เก้าเก้าถอยถอย
โอ้ยสุดยอดอสมเฮาเขาก้าวก้าวถอยถอยอสมเฮาถอยอย่างเดียว ผมไม่ก้าวหน้าเลยถอยอย่างเดียวเฮ้ย เอา เอาเขาเก้าเก้าถอยถอยมือมือมือ เอาละครับตอนนี้ท่านนายอำเภอมาถึงตรงจุดที่เราต้องให้วิ่งเหยาะๆแล้วนะคะ หนึ่งสองสามวิ่งค่ะท่านวิ่งค่ะวิ่งเหยาะๆนะคะเชิญเลยนะคะท่านนายอำเภอเริ่มวิ่งแล้วนะคะตามด้วยอ่าพี่ก้อหรือเปล่าคะพี่ก้อนะคะผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านปลัดนะคะตอนนี้เริ่มวิ่งแล้วนะคะทุกท่านเริ่มวิ่งนะคะเริ่มวิ่งแล้วนะคะ ท่านสาธารณสุขอำเภอนะวิ่งวิ่งท่านวิ่งสุดยอดมากเลยนะคะท่านวิ่งไปด้วยยิ้มไปด้วยนะตอนนี้ นะคะ หัวหน้ารพสตวิ่งแล้วนะตอนนี้ อ้าวอสมเริ่มวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง ตอนนี้ท่านนายอำเภอเริ่มวิ่งนะท่านสุกิจเหลืองสกุลไทยนะ ท่านปลัดอาวุโสนะไพฑูรย์นะตอนนี้วิ่งแล้วนะท่านวิ่งแล้วนะตอนนี้อสมวิ่งแล้วอสมแล้ว วิ่งครับพี่ตุ้มวิ่งแล้วพี่ตุ้ม อ้าวพี่ตุ้มวิ่งแล้วพี่ตุ้ม แล้วอสม วิ่งเข้าอสมวิ่งวิ่งอสม เร็วๆวิ่งเร็วๆเร็วๆมันหัวมัน น้องแรกพาวิ่งมาน้องแรกพาวิ่ง เต้นขึ้นมาบริหารวิ่งวิ่ง เอาละฮะเชิญท่านนายอำเภอนะคะและท่านปลัดเชิญทุกท่านเลยนะคะผู้อำนวยการส่วนกลางนะถ่ายรูปนะคะเชิญด้านนี้เลยนะคะถ่ายรูปนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่ เราชาวอำเภอขุนหาญ ร่วมเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเอ้ อ่าครับขอบคุณทุกท่านครับนั่นเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์นะครับในการที่จะทำให้กิจกรรมประสบผลสำเร็จครับขอบพระคุณมากครับเดินทางกลับบ้านโดยความปลอดภัยสวัสดิภาพครับ แล้วเจอกันใหม่วันที่สองครับขอบพระคุณครับ